เฮ้ยบอกไป
웃는 거 봐.
เกาหลีพูดยังไง ก็ผมมันคนอันตรายอ่ะ 위험한 남자
You?
Yes.
<laughs> 근데 why why yesterday me <laughs>
Then
หลังกล้อง 위험한 남자 แน่ถึงกันนอนไม่หลับกันเลยนะ แน่ถึงกันนอนไม่หลับกันเลยนะ
สวัสดีค่ะ ชาวด้อมชามิน โอ้โห นอนไม่หลับกันเลยนะพวกเราชาวด้อม ใครนอนไม่หลับมากองรวมกันอยู่ตรงนี้นะคะ อีกไม่กี่นาทีก็จะมีไลฟ์สดแล้วเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวไลฟ์คอยดูนะทุกคนเดี๋ยวไลฟ์สดนี้นะรับรองนะคะ คุณชาลีเขาจะต้องนะคะ เอาไร่ขิง มากองรวมกัน ต่อหน้าแฟนคลับ เอฟ ซี แน่ๆ รับรอง พวกเราโดนขิงกันแน่นอนทุกคน โอ้โห ยังไง ยังไง กามินจะหลุดโป๊ะหรือเปล่ามาดูกันนะคะ เพราะว่านายหญิงเนี่ยปกตินะคะ ปกติเนี่ยโกหกอะไรไม่ได้เลย กามินรู้ โลกรู้ เมื่อคืน เมื่อคืน <laughs> เฮ้ย แอดมินขำ เมื่อคืนเนี่ย ฮอลแลนด์บุกเกาหลีหรือเปล่า หรือฮอลแลนด์ ตายคาสนามคะทุกคน เดี๋ยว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  วันนี้พวกเราจะต้องได้ดูกันแน่ๆอ่ะทุกคนก่อนที่จะไปดูไลฟ์มีข่าวมาอัปเดตนะคะ เห็นพี่ก้องห้วยไร่โพสต์ลงใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวว่า เหตุผลที่ไม่ไปหาเพราะไม่อยากเสือกเรื่องของน้องมาก ให้น้องได้ทำงานต่างคนต่างหน้าที่ เอาแค่พอดีพองาม แต่พอมีคนท้าแบบนี้ได้เงินด้วย คุณคิดว่าผมควรไปเสือกเรื่องของเด็กสองคนนี้ไหม ว่าแต่แบรนด์ไหนล่ะ ติดต่อมาพร้อมกับมีแคปชั่นเล็กๆนะคะ ที่เป็นที่เป็นเอ่อที่เป็นข้อความเนาะที่คนส่งมาหาคุณก้องห้วยไร่ว่า ไม่แน่ใจว่าคุณก้องรับงานไลฟ์สดได้ไหมคะ เป็นงานไลฟ์สดคู่คุณแน็กชาลี และคุณกามินค่ะ โอ้โหทุกคนไปช่วยเม้นบอกพี่ก้องหน่อยซิว่า รับด่วนเลยอยากเห็นพี่ก้องนะคะ คุยกับกามิน คุยภาษาเกาหลีกันมันจะฮาขนาดไหน อยากเห็นมากๆทุกคน โอเค อัปเดตแค่นี้ก่อนทุกคน เตรียมดูไลฟ์วันนี้ว่าจะมีไล่ขิงเยอะขนาดไหน ชาลีจะเป็น CharliePotjes หรือเปล่า หลังจากที่โดนแฟนคลับ เอฟ ซี แซวว่าป๊อตมากๆ ดูซิว่าเมื่อคืนที่พาสาวไปเดทเนี่ย จะป๊อตหรือเปล่า
พูดว่า miss you miss you
Miss you, miss you คิดถึง miss you miss you
แอนบอกว่าสารภาพมาซะดีๆ ว่าไปไหนมา <laughs> ทำอะไรกันอยู่ วันนี้เราไลฟ์เร็วนะครับ
Miss you too. Hi สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคน
ข้อดีก็มี